ยามว่างของเขานะคะ เออดูดิ
ยามยามไม่ใช่ยามว่างคือยามที่ออกเวรแล้ว
ใช่
ว่างกลับบ้านไปพักผ่อน
มอนเบี้ยวเนาะเฮ้ยแต่มันตัวผอมเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีจะกินเลยมัน
นี่คือกิจกรรมยามว่างของคุณและอันนะคะ เออดูดิเออแต่ยกขึ้นมาได้
ของแรกเมื่อไหร่ไปดูของไข่มุกด้วย วาดต้นไม้
เออนี่คือกิจกรรมยามว่างของเขานะคะ เออดูดิ
ยามยามไม่ใช่ยามว่างคือยามที่ออกเวรแล้ว
ใช่
ว่างกลับบ้านไปพักผ่อน
มอนเบี้ยวเนาะเฮ้ยแต่มันตัวผอมเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีจะกินเลยมัน
นี่คือกิจกรรมยามว่างของคุณและอันนะคะ เออดูดิเออแต่ยกขึ้นมาได้
ของแรกเมื่อไหร่ไปดูของไข่มุกด้วย วาดต้นไม้
เออนี่คือกิจกรรมยามว่างของเขานะคะ เออดูดิ
ยามยามไม่ใช่ยามว่างคือยามที่ออกเวรแล้ว
ใช่
ว่างกลับบ้านไปพักผ่อน
มอนเบี้ยวเนาะเฮ้ยแต่มันตัวผอมเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีจะกินเลยมัน
ไออันกินแล้วมันจะเป็นไง อันอันกินไฟไฟแล้วซื้อมาแบ่ง
ผมไม่ทานนะทานไม่ได้เลย
ทำไมอะ
ออกกำลังกาย ออกไปไกลนะเดี๋ยวเกิดกิเลส
อืมมันหอมนะมันร้อนๆเลยเว้ยมันร้อน
อาจจะนั่งภาวนาเฉยๆเนี่ยไม่ได้
ๆมันร้อนๆเลยทุกคนปรากฏว่าและอันไม่กิน
ไปทานไกลๆสิ
และไม่กินอ่ะ ร้อนๆเลยเนาะอร่อย
เอาไม่แหลมกิน
เฮ้ยจะเละทำไมเละทำไม
เอ้ยหรือว่าไปไกลๆยัง
ไม่ใช่หมายถึงเธอลองสักอันไหมล่ะ
ไม่ลองนะเคยลองแล้ว
เฮ้ยแต่มันมันร้อนๆเลยอัน
นี่แหละเคยเป็นพวกแบบ เขาเรียก พวกมารผจญ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ แต่ชิ้นนี้มันไม่ค่อยมีผงเท่าไหร่หรอกเอ้า
นี่แหละเธอทานเลย
อืมเอาอันมันหอมมากมันอร่อยอันเร็ว
นั่นแหละแบบป้อนแชมป์ ฉันไม่ทานอะไรทั้งนั้น
อันนี้ อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นเล็กอ่ะชิ้นเล็กอ่ะ จนแล้วทุกคนวันนี้หนูซื้อเฟรนช์ฟรายมาเดี๋ยวหนูไปดูกันว่าหนูจะชวนไลอันกินว่ามันจะเป็นไง อันอัน กินเฟรนช์ฟรายแล้วซื้อมาแบ่ง
ผมไม่ทานนะทานไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ออกกำลังกาย ออกไปไกลนะเดี๋ยวเกิดกิเลส
อืมมันหอมนะมันร้อนๆเลยเว้ยมันร้อน
อาจจะนั่งภาวนาเฉยๆเนี่ยไม่ได้
ๆมันร้อนๆเลยทุกคนปรากฏว่าไลอันไม่กิน
ไปทานไกลๆสิ
ไลอันไม่กินอ่ะ ร้อนๆเลยเนาะอร่อย
เอาไม่แหลมกิน
เฮ้ยเธอเละทำไมเละทำไม
เอ้ยหรือว่าไปไกลๆยัง
ไม่ใช่หมายถึงเธอลองสักอันไหมล่ะ
ไม่ลองนะเคยลองแล้ว
ไม่แต่มันมันร้อนๆเลยอัน
นี่แหละเธอเป็นพวกแบบ เขาเรียก พวกมารผจญ
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ แต่ชิ้นนี้มันไม่ค่อยมีผงเท่าไหร่หรอกเอ้า
นี่แหละเธอทานเลย
อืมเอาอันมันหอมมากมันอร่อยอันเร็ว
นั่นแหละแบบป้อนแชมป์ ฉันไม่ทานอะไรทั้งนั้น
อันนี้ อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นเล็กอ่ะชิ้นเล็กอ่ะ ทุกคนวันนี้หนูซื้อเฟรนช์ฟรายมา